พร้อมยัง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 มีเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วครับท่านคันนี้สีนี้ขับไปที่ไหนใครก็จำได้เล่นไป3ใบดีดมากเลยรถใหม่ๆเข้าสวยๆใหม่น้อยๆสภาพดีสีที่หลายๆคนหามีหลากหลายรุ่นที่หลายๆคนต้องการแก้เปิดกันเลยฝั่งนี้กับรถเข้าใหม่นี่ครับนี่ครับอันนี้แซดเตี้ยนะครับสีเทาแรมโบและที่สำคัญล้อ SSR ออฟ 8.5 โอ้ยแบบนี้จัดแบบนี้เลยทรงแบบนี้รอนี่แซดตัวเตี้ยนะ4ประตูแซดเตี้ยตัวท็อปของ4ประตูรถหลักพันกิโลภายในเบาะเป็นยังไงสวยกริบนะที่นี่ขายรถดีมีคุณภาพและที่สำคัญทุกคันออกรถ100เดียวดูภายในด้านหน้าน้องแซมเช็ดให้คันนี้ที่เห็นเนี่ยบอกตามตรงนะครับร้างไม่อยู่มีเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วครับท่านคันนี้พูดไปเราจะตกใจเพิ่งมาถึงมีเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วคันนี้ลูกค้าเลือกล้อรายนี้เลย SSR นะครับและกำหนดสเปคมาให้มีเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วครับแต่เดี๋ยวมีอีกแต่ให้ดูก่อนนี่คือจบนะครับเข้าใหม่ยาริสสีนี้ขับไปที่ไหนใครก็จำได้แต่ที่สำคัญรถตัวท็อปมันจะเสน่ห์ไฟนี่ฮะไฟจะสวยมีมิติรถสวยไม่น้อยใครอยากได้คันนี้อย่างเช่นยาริสเจ้าคันนี้เพิ่งมาใหม่อยู่ในกระบวนการบิววันนี้พามาดูครับสวยๆไม่ 20,000 กิโลภายในกริปเลยนะครับภายในกริปไม่มีริ้วรอยแล้วสีเนี่ยฮะทีมคันรายละเอียดของรุ่นนี้นะได้เนี่ยนะครับที่เบาะหรือพวงมาลัยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถสีเดียวกับตัวรถโอเปเจ้านะฮะและนี่ฮะเราเลือกผมให้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้านในนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยด้านในนะครับ สวยจริงๆนะครับ ได้น้ำเงินนะครับพี่เคยเห็นหายากนะครับนี่เป็น5ประตูนะครับและสีสวยด้วยนะพี่สีหายากไม่หลักหมื่นของแท้กิฟทั้งคันซื้อมาไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้ลูกค้าจะให้เปลี่ยนล้อจัดส่งเดี๋ยวบอกมาได้เลยทำให้วันนี้มาดูกันรถจะปล่อยโอ้โหนี่บรรยากาศโรงงานคนเป็นร้อยคึกคืนกันมากที่นี่ตื่นตัวตื่นเต้นกันสุดๆตั้งแต่เช้าผมเองเนี่ยเล่นไป3ใบดีดไม่หยุดเลยตอนนี้